สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ เดินมาดูแปลงตอนะแล้วก็ พอดีเลยนะครับก็จะได้ มาบอกเคล็ดลับนะครับวิธีการทำให้ตอเขาอวบนะ อวบอันนะครับแล้วก็พร้อมที่จะขายนะครับเนื่องจากว่า มีกระแสเยอะแยะเลยนะครับว่า ไปซื้อมาแล้วก็ คือภาพไม่ตรงปกนะครับบางคนก็ได้ตออ่อนไป นะครับเพราะงั้นก็ อยากจะฝากให้กับ คนขายด้วยนะครับแล้วก็เป็นเทคนิคของคนที่ เอาไปทำตอด้วยนะครับว่าทำยังไงมันถึงจะอวบอันแล้วก็พร้อมที่จะขายนะครับ นะ โอเคเลยนะเดี๋ยวเราเดินมาดู แปลงกัน นะครับ <coughs> คือ ผมก็เริ่มต้นจากตออ่อนนะครับคือแปลงแปลงตอพวกเนี้ยมาจากตออ่อน หมดเลยหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปด ประมาณแปดแปลงนี้นะครับผมเริ่มต้นจากตออ่อนนะครับ นะไม่ได้เริ่มจากตอแก่นะครับเริ่มต้นจากตอละสิบบาทนะครับ ถามว่าเป็นยังไงก็ก็เขาก็ขึ้นนะครับ นะแต่ว่า ตออ่อนนะครับข้อเสีย ของเขาเลยนะครับคือเขาจะช้ากว่าตอแก่ นะครับแต่ถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้นะครับเนี่ยตออ่อนหมดเลยนะครับ นะ ทำไมถึงช้ากว่า นะครับ อย่างเช่นต้นนี้ เห็นข้อเขาไหมครับ เนี่ยข้อเขาตรงเนี้ยคือตอนได้มา เขาจะอยู่แค่ตรงนี้ครับ แต่ทีนี้ ตออ่อนนี่คือเขาจะเลี้ยงเลี้ยงตอของเขาให้อ้วนก่อน นะครับ เลี้ยงตอของตัวเองอ่ะให้อ้วนก่อน พออ้วนเสร็จปุ๊บ เนี่ยเขาจะเลี้ยงตอของเขาเนี่ยให้อ้วนก่อน พออ้วนเสร็จปุ๊บเขาถึงจะยืด นะครับ นะนี่คือตออ่อนนะครับ แต่ถ้าตอแก่ ตอแก่เป็นยังไง อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูตอแก่ว่า มันเป็นยังไงไปดูกันครับ ส่วนนี้ นะครับผมคือแปลงตอแก่ นะครับตอแก่ นะ เป็นยังไงครับ แตกกระจุยกระจาย นะครับ ข้อดีของตอแก่นะครับ ที่มันแตกต่างกันนะครับ คือ เขาจะสามารถ ย่นระยะเวลาครับ เพราะว่าพอเขาเป็นตอแก่แล้ว เขาอวบมาแล้ว พอเขาอวบมาแล้ว พอเขาติดราก เขาพร้อมที่จะแตกหน่อเลย หรือบางต้น นะ ยังไม่ติดรากเลย ยังไม่ติดรากเขาก็แทงหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ ทำให้เราได้ต้นเร็วนะครับ แปลงนี้ปลูกปลูกทีหลัง แปดแปลงนั้นนะครับ แปดแปลงนั้นปลูกตั้งแต่แรกเลย แต่แปลงนี้เป็นตอแก่ แล้วมาปลูกทีหลังห่างกันประมาณเดือนหนึ่ง แต่ผลผลิตเท่าๆกัน เผลอๆเยอะกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีของตอแก่ นี่แหละครับ คือ เขาแตกทันที เขาจะ ไม่ไปเลี้ยงหัวของเขาอีกแล้วนะ เขาจะไม่ไปเลี้ยงหัวของเขาอีกแล้ว เขาจะแตกขึ้นทันทีเห็นไหมครับ พอเขาอ้วนเขาจะแตก คือเขาอ้วนมาอยู่แล้วไง เขาก็เลยพร้อมแตกขึ้นมาทันที นะ ทีนี้ นี่คือตออ่อนครับ ปลูกระยะปลูกห่างกันประมาณสองสัปดาห์นะครับ นี่สังเกตได้ชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ คือ เขาจะเลี้ยงให้ตอเขาอ้วนก่อนเห็นไหม เห็นไหมครับ เขาจะเลี้ยงตอให้เขาอ้วนก่อนนะครับ หลังจากนั้นแล้ว เขาอาจจะแตกขึ้นมาตรงนี้นะครับ หรืออาจจะยืดแบบนี้นะ ยืดตัวเองเห็นไหมครับนะตัวข้างหลังเห็นไหม นะเขาจะยืดขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้ชัดเจน เขาจะยืดขึ้นมานะครับ ซึ่งทำให้ระยะเวลานะครับ ใช้นานกว่าตอแก่นั่นเอง นะครับ อ่ะทีนี้ เราก็มาเข้าสู่เรื่องทำยังไงให้ตออวบ นะครับทำยังไงให้ตออวบอัน นะครับ แล้วก็พร้อมส่งขายนะครับ คือหลายๆคนเนี่ย ก็จะเอาตอแบบนี้แหละไปขาย คิดภาพไหมคือไม่รู้ไงครับคือเนี่ย ยาวแค่นี้ปุ๊บได้ระยะปุ๊บตัดเลยเนี่ย แล้วก็เลยกลายเป็นตออ่อน พอกลายเป็นตออ่อนยอดไหมครับ แต่ถามว่าตายไหม ก็มีเปอร์เซ็นต์ตายครับมีเปอร์เซ็นต์ตายแต่ถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้ครับแต่ว่าขุนนานหน่อยแค่นั้นเองนะครับ โอเคเรามาดูหัวข้อกัน เนาะทำยังไงให้ตออวบ อัน นะครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ คือ พวกผมจะทำการปาดยอดครับ นะ เมื่อได้ความสูงแล้วนะครับเนี่ย โอเคมาต่อกันนะครับเมื่อเราได้ความสูงตามที่เราต้องการแล้วนะครับพอดีตะกี้นี้โทรศัพท์มันร้อนเกินไป เมื่อเราได้ความสูงที่ต้องการแล้วนะครับนะให้เราทำการปาดยอดนะครับ พอเราทำการปาดยอดเขาเนี่ย เขาจะ เร่งตัวเองทำให้เขาดูดสารอาหารของเขามาเนี่ยทำให้ตัวเขาอวบ นะครับผม ตัวพอตัวเขาอวบนะครับ เราก็ถึงทำการ ตัดขายหรือว่านำไปกราฟแค่นั้นเองครับ นะอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับบางคนได้ความสูงปุ๊บ โอ้ไม่รอเลยนะครับตัดขายตัดขายนะครับเรียบร้อยเจ๊งนะครับ ตายกันหมดนะครับ นะพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ขายต่อกันนะ แต่มันก็ถือว่าดีนะมันก็จะได้คัดคนที่เขาเรียกว่าไม่จริงใจออกไปเนาะ พ่อค้าแม่ค้าพวกนั้นก็ตายไปนะครับส่วนคนที่อยู่รอดก็คือ คนที่ทำตอคุณภาพดีๆออกมานะครับผม โอเคนะครับนะส่วนนี้ก็ เป็นต้นที่ เราปาดไว้เมื่อประมาณ สองสัปดาห์ก่อนนะครับนะก็ ถือได้ว่าอวบแล้วนะครับเนี่ยดูหัว อวบแล้วนะครับอวบแล้วพร้อมกราฟแล้วก็พร้อมหรือว่าถ้าเอาไปขายก็ขายได้เลยนะครับ นะก็เป็นราคานะครับตรง ตรงแล้วก็สวยมากครับ นะโอเคนะครับส่วนปาดยังไง เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ ต้นไหนดีนะฮะ โอเค อืม โอเคต้นนี้แล้วกันนะครับ นะเห็นไหมครับยอดเขายังไม่ได้โดนปาดนะ แล้วก็ ปาดเลย นะนี่ครับก็ปาดไปเลยนะครับ นะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันสั้นนะครับแต่ ผมคิดว่าตอสั้น ผมว่าสวยกว่าตอยาวนะ <laughs> ว่าถ้าเราเบื่อเบื่อเบื่อตอแล้วเราก็ฝังตอได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็บอกเทคนิคการทำให้อวบอันไปแล้วนะครับสำหรับมือใหม่ นะหรือใครที่อยากจะขายตอ นะ ก็ทำแบบนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนรีบขายนะครับมันเสียตัวเองนะครับแล้วก็ เสียการตลาดของกลุ่มของเราด้วย นะยังไงก็ ฝากเทคนิคนี้ไว้เอาไปใช้ก่อนนะครับผม แล้วคุณจะได้ตอที่คุณภาพดีนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปใช้เองหรือว่าขายก็ มีความสุขไปกับการเลี้ยงแคคตัสด้วยกัน นะครับขอบคุณมากครับ